คณะสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง สุธีวันปุ้ยธนาวัฒน์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งชมัยพรคำตัดศิลา ศักดิ์สิทธิ์ผลพินโย ธินกรนินล่า เปรมจิตกองสิงห์กัญญรัตน์สันหนัง กรชินันประทุม อภิญญาไมโพออนสุดานาสมใจ สุธิตาจันเมือง สุกัญญาพันประคุณ จิรศักดิ์อุดทอง วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองกิติยาศรีทหา ธีริศเชื้ออ้วน วนิดาอิทธรัตน์อรวรรณแต้จันศิรินยาสร้อยพานจักรพงษ์แสนทวีสุข สุภารัตน์แอลแซ่เอี้ยว ธัญชนกภักดีกุล พัชริดาศรีกกุล วิลาวันบุญศรีศิรินยากองสอนอรัญญาลวิโรธมนทิดามีบุญรอดสศิวิมลเพื่อช่อ ธนวัน ฉันทิยานนท์ถาปกรณ์ชัยเสนา จุฑามาศศรีละนอก ยุวลีอาจนาณัฐพลจิตจักรนเรนฤทธิ์เพียซ้าย สมฤทัยอาจปาสา กัญจนาปานีวงศ์ณัจนันเปี่ยมสกุล กฤษดาอุทิศลำ ปวีนาแก้วไพฑูรย์ เพ็ญพิชา โลสีทอง ราชันบุญเรือน สุมิตราหนูสวัสดิ์ กัญญาณีไก่จุมพจน์ สุภาพรสุภสร วิทยาศาสตร์บัณฑิตกฤษณลักษณ์จุมเกต กลวัฒน์ปทุมไกยะ กัลยาวงคสุม กาญจนาพรอัครปัญญา การมณีพดมพล การจเนตรมั่นพุทธ กิติศักดิ์ทองทัพไทย เกษลาชัยโย คณาทิพย์ศรีพัฒนกุล จิรพัฒน์พินิจกุล จิรติการปานิคม จิรติการสะเสียงดี จิรนันท์กลางทา จุริพรมัปปโท ชนาพัฒน์ทองเทพณชากรธาราสมบัติณชิกายังดีณัฐการวงอินอยู่ณัฐนิชาจันทบงณัฐนันท์วิมลศรีนราชัยณัฐวดีดุษฎีวิริยกุล นิชาภามิ่งขวัญ นิชารัตน์สุทธิมณีพัฒน์ ดวงแก้วสิทธิคำทัพ ดาราพรชัยคำ ดาริกาสารสิน ธนัช พรช่วยแก้ว ธัญรัตน์ด่านซ้าย ธันวรัตน์บึ้งงึม ณัฐครินทร์สมสุระ นันทวัฒน์เหลาพรหม นริศลาชาภูวงศ์ณชนันท์มนารัม ว่าที่ร้อยตรีหญิงนันทพัฒน์วังมูลณสเลาะกาซา บุญลิตาจันทรัตน์ เบญจพรโซ่เงิน เบญจรงค์ธัญนนท์ ปฏิพลลักช้าง ปีนาพันธ์ เคมาชัย ปัญญนัชรา แก้วคำแพง ปัทมวันข้องสารา ผลทิพย์เหมือนวงพิชมนหนิมสุข พิมพิสาศรีชัยตุง พักภูมิอัคนาถพักภูมิคำทเนศ มณีดา บุตรงาม มนฤดีสุขขาน มริสาจิตบุตร มินตาโลหภูมิ ยรดีดวงโพทอง รัชตพรวายุกร รัชนิกรชัยโชติ นิลดาวันนดร รุจิราคำสิริลักษณ์ลลิดาทวีสิน ลลิตาบุตรวงศ์ วชิรพรเครื่องจันทร์ ลลิสลาวงนุกูล สรุตธิดาผาสุข สักกรินฝ่ายศูนย์ สุภัตรากิ่งโพ สมฤทัยชัยสุระ สุมิตาศรีคราม สุรีลักษณ์ทาสี สวลักษณ์เทพาขันธ์ อภิวัตตั้งฝ่ายคุณธรรม อนิชาแสนวัง อรยาภาลีละ อาฟิยะจารง อามิลาดาโตะ สายสุขศาสตร์บัณฑิตกิตตินิยมอันดับหนึ่ง พัชราบุตร บุญดีมาก เจนจิลาพลซา เพ็ญพักภูสิริ สาธุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2สุชาดาเจริญใจ ดวงตาพันธบัวศรี นิสาชนจันพิลา สุภาวดีพืชทองหลาง นฤเนศลิลา ศินีนาถศรีนันทะ จุธามาศพิลมจิต พิมพิชา รุ่งประชาเดช หนึ่งฤดี สุขสบาย เกื้อเกียรติ เสนจันทิชัย สุนิสาแก้วสำอาง ทศพรสุขเสริม ชัยดานีมวยมั่น สุกัญญาชเนงลำ สุพิตาดวงพันเทา กริยกรไกชัยเขต สุรศักดิ์บัณฑิต วิทยาศาสตร์สุขศาสตร์บัณฑิต การพิชา ทิพลือตี ตรินตรา เมฆแสน นภัสรากงชัยยา น้ำมนต์สิงห์โสด ธิการคำมุงคุณ เบญจมพรโคศรีศาสตร์ เบญจมพรโลจลัด พินิจการดวงดี พิมนราพร วิรุณปักศรี วรัญญา ชัยพรหมเขียววรังคณา ชัยเจริญวัย วราพรจันเตย วราลุณี สุผลทอง วิทยาอาถรรพ์ ธรพรหมศักดิ์ ตศิพรอรุณเพ็ง ศศิวรรณสารการ สุริวรรณโรจน์ประโคน